ท่านผู้หญิงแผ้ว สนิทวงศ์เสนี เกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2466 ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นบุตรีของนายเฮง แซ่ตั้ง กับนางสุทธิ สุทธิสมบูรณ์ ต่อมาได้ตามบิดาเข้ามาคุมงานก่อสร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมในกรุงเทพ ทางญาติฝ่ายมารดา ซึ่งเป็นคุณพนักงานฝ่ายใน ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้รับตัวท่านผู้หญิงแผ้วไปอยู่ในพระบรมมหาราชวังด้วยกัน ทำให้ท่านมีโอกาสใช้ชีวิตในพระบรมมหาราชวัง แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ท่านผู้หญิงแผ้วจึงกลับมาอยู่กับบิดาดังเดิม แต่เมื่อท่านผู้หญิงแผ้วอายุได้ 8 ปี ได้เข้าถวายตัวเป็นข้าหลวงละคร ในวังสวนกุหลาบของสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมา อยู่ในความดูแลของคุณท้าวนารี วรคณารักษ์ เมื่อเริ่มหัดละคร ท่านได้รับคัดเลือกให้เรียนในบทบาทละครพระ ได้รับการถ่ายทอดจากครูคนสำคัญในวงการนาฏศิลป์ไทยหลายๆท่าน มีเจ้าจอมมันดาวาด เจ้าจอมมันดาเขียน เจ้าจอมมันดาทับทิม หม่อมครูแย้ม หม่อมครูอึ่ง และหม่อมครูนุ่ม ซึ่งแต่ละท่านมีความถนัดต่างกันไป ทั้งพระ นาง โขน ละคร รำหน้าพาทย์ ซึ่งท่านผู้หญิงแผ้วต้องเรียนและฝึกหัดให้ชำนาญทั้งหมด ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนกระทั่งการรำเดี่ยวอวดฝีมือ นอกจากวังสวนกุหลาบ ท่านยังมีโอกาสไปฝึกฝนการแสดงที่วังแพร่งนาราของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนาราธิปประพันธ์พงศ์สามารถรับบทเป็นตัวเอก ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง จนทำให้ท่าน กลายเป็นนางละครที่มีชื่อเสียงยิ่ง ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จนถึงรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยท่านเคยออกแสดงถวายหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมาแล้วหลายครั้ง ท่านผู้หญิงแผ้วสำเร็จการศึกษาวิชาสามัญจากโรงเรียนวังสวนกุหลาบ และสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนประชาพิทยากร ผลงานของท่านผู้หญิงแผ้วที่เกี่ยวกับการแสดงศิลปะนาฏกรรม เช่น ท่ารำของตัวพระ นาง ยักษ์ ลิง และตัวประกอบ การแสดงโขน ละครชาตรี ละครนอก ละครใน ละครพันทาง และระบำรำฟ้อนต่างๆ และเป็นผู้คัดเลือกการแสดงจัดทำบทและเป็นผู้ฝึกสอน ฝึกซ้อม อำนวยการแสดง ถวายทอดพระเนตรหน้าพระที่นั่ง ในวโรกาสต้อนรับพระราชอาคันตุกะอาคันตุกร และงานของรัฐบาลหน่วยงานองค์กรต่างๆ จัดต้อนรับเป็นเกียรติแก่แขกผู้มาเยือนประเทศไทย เป็นผู้คัดเลือกตัวละครให้เหมาะสมตามบทบาทในการแสดงต่างๆ เป็นผู้คัดเลือกการแสดงวางตัวศิลปิน ผู้แสดงต่างประเทศ เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ไมตรี และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทย เป็นผู้ฝึกสอนและอำนวยการฝึกซ้อมในการแสดงโขนละคร การละเล่นพื้นเมือง ระบำ รำฟ้อนต่างๆ ที่กรมศิลปากร จัดแสดงแก่ประชาชน ณ โรงละครแห่งชาติ สังคีตศาลา ในต่างจังหวัดและทางสถานีโทรทัศน์ต่างๆ ตลอดทั้งร่วมในงานของหน่วยราชการ องค์กร สถาบันการศึกษา และเอกชน เป็นวิทยากรบรรยาย และตอบข้อซักถามในการอบรมวิชานาฏศิลป์และวรรณกรรม และเป็นที่ปรึกษาในการสร้างนาฏกรรมต่างๆ ในด้านบทวรรณกรรมสำหรับใช้แสดง ได้ค้นคิดปรับปรุงเสริมแต่งให้เหมาะสมกับยุคสมัย ดำเนินไปโดยถูกต้องตามระเบียบแบบแผน อันมีมาแต่ดั้งเดิม เช่น บทละครเรื่องอิเหนา ตอนเข้าเฝ้าท้าวดาหา ตอนลมหอบ ตอนอุณากันชนไก่ ตอนบุษบาชมสาร ตอนศึกกระมังกุหนิง ตอนประสันตาต่อนก บทละครเรื่องสังทอง ตอนเลียบเมือง ตอนเลือกคู่หาปลา ตอนตีคลี ตอนนางมณฑาลงกระท่อม บทละครเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนพลายเพชรพลายบัวออกศึก ตอนพระวัยแตกทัพ บทละครเรื่องไก่ทอง ตอนตะเภาแก้วตะเภาทองและบริวารไปเล่นน้ำ ตอนตามนางวิมารากลับไปถ้ำ บทละครเรื่องพระอภัยมณี ตอนพบนางระเวง ตอนนางระเวงพบดินถนัน ตอนหนีนางผีเสื้อสมุทร บทละครเรื่องชัยเชษฐ์ ตอนนางสุวินชาถูกขัน บทละครเรื่องมโนรา บางตอนเกี่ยวกับพานบุญ เรื่องรถเสนบาง เรื่องแก้วหน้าม้า ตอนถวายลูก เรื่องสังสินชัย ตอนเท้าเสนากุดเข้าเมือง เรื่องเงาะป่า เรื่องคาวี ตอนได้นางใจกลองศึก เรื่องสุวรรณหงส์ ตอนเสียงว่าวชมถ้ำ บทโขน ตอนปราบกากนาสูร ตอนมายราบสะกดทัพ ตอนศึกบรรลัยกัน และตอนปล่อยม้าอุปการ นอกจากนี้ยังได้คิดประดิษฐ์กระบวนท่ารำขึ้นใหม่ไว้อีกมาก เช่น กระบวนท่าร่ายรำในการแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์ พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 1-2 กระบวนท่าร่ายรำในการแสดงนาฏกรรมของกรมศิลปากร และกระบวนท่าร่ายรำชุดต่างๆ ที่กรมศิลปากรจัดแสดง ท่านผู้หญิงแผ้วได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยา เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2514 ท่านผู้หญิงแผ้ว สนิทวงศ์เสนี เป็นผู้ที่ได้รับเกียรติสูงสุดทางด้านนาฏศิลป์ของโลกละคร และเป็นครูผู้สร้างความภาคภูมิใจให้แก่นาฏศิลปินไทยทุกคน ท่านมีความตั้งใจ ทุ่มเท เพื่อให้งานศิลปะแขนงนี้ ได้รับการเชิดชู และดำรงสืบต่อชั่วลูกชั่วหลาน กล่าวได้ว่า ท่านผู้หญิงแผ้ว เป็นเสมือนศูนย์รวมศิลปะวัฒนธรรมไทย เป็นผู้รอบรู้ในศิลปะวิทยาการด้านนาฏศิลป์อย่างลึกซึ้ง ยากจะหาผู้ใดเสมอเหมือน